สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์บ้านเต่าเพชรบูรณ์นะครับงานตัวนี้อยู่กับงานฝาเหยียบ นะครับ บางท่านก็รู้แล้วนะครับบางท่านก็ไม่รู้ผ่านการตรวจนะครับเล่นหน้าลายนะครับถ้าเล่นหน้าสีมันก็จะยืนแค่สีนะครับจะยืนได้1 เมตรพลิกไม่ได้นะครับยืนเท่านั้นนะครับยืนเท่านั้น ยืนเอี่ยว เปลี่ยนเป็นยืน6เป็นยืน6ยืน6ซ้ำ ยิงซ้ำ นะครับ นี่ลูก5หุ่นครึ่งต่อไป5หุ่น5หุ่น ออกตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเรายืน1เมตร ยืน3การทำงานนะครับยืน1เมตร จะออกคู่ออกตองออก11แล้วแต่ลูกแล้วแต่เราวางแผนจะยืนสูงยืนต่ำไว้อะไรไว้นะครับยืนต่ำเรียกเอี่ยว นะครับยืนเอี่ยวไว้นะครับ ตัวนี้5หุ่น ชุดนี้4หุ่นครึ่ง ยืน6ยืนสูบไว้ก่อนให้มี6ไว้ นะครับ ออก11ช่างมันนะครับสามารถเล่นได้แม้แต่กระทั่ง5หุ่นครึ่ง5หุ่น4หุ่นครึ่งงานผ่านตรวจแม่เหล็ก นะครับข้างในก็ผ่านตรวจนะเห็นไหม เอาตัวนี้ตรวจด้วยอีกทีนึง นะครับผ่านการตรวจแน่นอนนะครับทั้งตอสทั้งแม่เหล็กนะครับตัวงานนะครับเป็นงานฝาเหยียบนะครับเดี๋ยวให้ดูแวบๆโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ